สวัสดีครับ พบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ วันนี้ไปเดินสนามพระมาก็ จะเริ่มก็ค่อนข้างจะเงียบๆนะครับ ตอนนี้ก็ขายของค่อนข้างจะลำบากนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครซื้อนะ ก็เหมือนจะเก็บเงินไปเที่ยวปีใหม่กันนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็ไม่ค่อยจะ ไปสังสรรค์กันเรื่องพระเรื่องอะไรนี้ก็ยังไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่นะ ไปว่าเอาลงไว้ดูกันไว้ก่อนนะฮะหลังปีใหม่ถ้าเกิด ใครชอบองค์ไหนนะสามารถมาไล่ดูแล้วก็เช่าบูชาได้นะครับ องค์แรกนะครับ จะเป็นขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับ อันนี้จะเป็นของ หลวงพ่อถิ่นวัดป่าลีไลสุพรรณบุรีนะครับนี่นะ องค์ใหญ่มากเลยนะครับ ถอดพิมพ์มาจาก ขุนแผนไข่ผ่าซีกปวดพระรูปนะครับนี่นะ เนี่ย ด้านหลังจะเป็นชฎานะครับ นี่ครับ ดูเนื้อหานะครับ หลวงพ่อถิ่นวัดป่าเลไลนะครับสุพรรณบุรีนะครับ นี่เป็นพระถอดพิมพ์นะครับ ด้านหลังจะเป็นชฎานะ องค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับไม่มีหักซ่อมนะครับ อันนี้เปิดที่300 บาทนะครับ ขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับ ครับ องค์ต่อมานี่จะเป็นอันนี้เป็นตัวจริงเลยนะครับ จะเป็นพระสมเด็จหลวงปู่หินวัดระฆังพิมพ์3ชั้นฐานนูนนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยเอา พิมพ์คล้ายๆกันลงนะครับแต่ว่าองค์นั้นไม่ใช่หลวงปู่หินนะครับ อันนี้ตัวจริงนะครับหลวงปู่หินนะครับ เป็นพระแช่น้ำมนต์นะครับยังจะมีคราบน้ำมนต์ เหลืองๆอยู่นะครับเนี่ย ปี 2500 นะครับองค์นี้นะครับ ยังมีคราบอยู่นะ ครับเป็น สมเด็จฐานนูนนะครับ3ชั้นฐานนูนนะครับเป็นพิมพ์พระประธานเนี่ย นี่เนื้อหาเนี่ย จะมีคราบน้ำมนต์อยู่นะครับ นี่ฐานตรงนี้จะนูนๆนะครับเดี๋ยวนะสังเกตดูนะนี่ฮะ เดี๋ยวผมจับกล้องใหม่นะครับ นี่ฮะ ฐานสามชั้นตรงนี้นะฮะ นูนชัดเลยนะครับนี่ครับนี่จะเห็นตรงนี้จะเห็นนะฮะ เป็นที่มาของชื่อพิมพ์พระรุ่นนี้นะครับ สร้างมาแล้วปี 2500 นะครับพระ 2500 ของหลวงปู่หินเนี่ย ส่วนใหญ่จะท่านจะแช่น้ำมนต์นะครับ อันนี้จะมีคราบน้ำมนต์บางๆนะครับองค์นี้บางองค์ก็จะ มีคราบเยอะเหมือนกันนะ บางองค์นะครับแต่องค์นี้จะบางๆนะครับ องค์นี้ผิวตรงนี้ก็จะเหม็นก็ตะกอตะกอตะออกไปนะ มีคราบน้ำมนต์อยู่นะ นี่นะครับ คราบน้ำมนต์นะครับ นี่ สภาพสวยนะครับไม่มีหักซ่อมนะครับ นี่คราบนะครับ หน่อเนื้อเชื้อสมเด็จนะครับออกจากวัดระฆังเลยนะครับ ถ้าตามข้อมูลนี้คือหลวงปู่หินนะท่านจะอยู่คณะ7นะครับ นี่นะจะเห็นฐานนูนเลยนะครับนี่ครับ สวยนะครับวันนี้ก็จะมีคราบๆอยู่นะ ตรงนี้มองไกลๆเหมือนเนื้อกระเทาะแต่ว่าดูใกล้ๆไม่น่าจะใช่นะ ใช่นะเป็นรอยคราบนะฮะ นี่ ครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่450 บาทนะครับตรงนี้นะครับ สวยๆนี่ก็เล่นกันเป็นพันนะครับ นี่ครับปี 2500 นะครับ เป็นพิมพ์ที่มาตรฐานนิยมนะครับหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ ครับ องค์ต่อมานี่ จะเป็นซุ้มระฆังนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ นี่นะ ปี 2495 นะครับวันนี้จะภาพจะ ผิวค่อนข้างจะเปิดฮะ ทรงแบบ กดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่นี่เป็นของหลวงปู่นาคนะครับ ดูมวลสารนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจับใหม่นะ นี่ฮะดูเนี่ย ยังจะเห็นเม็ดมวลสารอยู่นะครับ แต่พิมพ์ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ อาจจะกดตื้นหน่อยนะครับนี่ฮะ ด้านข้างจะเป็นยันนะครับ นี่ด้านหลังผิวตรงนี้ค่อนข้างเปิดนะครับเห็นมวลสารนะ เห็นเม็ดแดงๆนะครับนี่ เม็ดแดงเม็ดดำนะครับ อันนี้ไม่มีหักซ่อมนะครับแค่ผิวพิมพ์ไม่ค่อยชัดแล้วก็ผิวค่อนข้างเปิดนะ อันนี้เปิดไว้ที่350 บาทนะครับ หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ ปี2495นะครับนี่นะเป็นซุ้มระฆังนะครับ พิมพ์นี้มีข้อมูลนะครับมีแบบให้ได้ดูนะครับแต่เอาไม่ชัดหน่อยนะตรงนี้จะกดพิมพ์ไม่ค่อยชัดนะครับ350 บาทนะครับตามสภาพนะครับแต่องค์นี้ไม่คือดีไม่หักนะครับ แต่สภาพแค่ไม่คมแล้วก็ผิวเปิดนะครับ350 บาทนะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ ถ้าอยู่ในมือสายตรงนี้องค์นี้ก็ต้องมีเกือบพันนะครับ หรือไม่ก็พันกว่านะครับ องค์ต่อมานี่จะเป็น พิมพ์ แขนกว้างนะครับอันนี้พิมพ์ทรงไปทางวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ลงเป็นของวัดปราสาทนะครับ แต่ว่าผมก็ว่าเป็นของวัดปราสาทนะครับเนี่ย พิมพ์ทรงนี่ใช่เลยนะครับ ถ้าเป็นสำนักอื่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปั๊มหรือว่ามีรอยเขียนตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น ของปุณนาคก็จะปั๊มตาแผ่นดินตรงนี้นะครับพิมพ์ทรงคล้ายๆกันแบบนี้นะฮะ แต่อันนี้เนื้อหาไปทางวัดปราสาทนะครับ นี่เนี่ย ลงไปยังไม่มีใครทักมานะครับในเฟซนะฮะ ไปดูเนื้อหานะครับ นี่นะ เห็นไหมครับเห็นมวลสารไหมครับนี่ แล้วก็นี่เหมือนเม็ดเก่านะมวลสารเก่านะขาวๆนะฮะตรงในร่องนี้นะ นี่นะ อาจจะผสม มวลสารของวัดบางขุนพรหมนะครับปี 2500 นะครับที่เป็นเศษเป็นหักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มาตำใส่ใหม่นะฮะ นี่นะเป็นวัดปราสาทนะครับ เป็นพิมพ์แขนกว้างนะครับดูนะดูมวลสารนะครับ นี่ฮะ ลงในเฟซพวกยังไม่เห็นนะครับแต่พวกเห็นนะรู้ที่นะครับ เจ้าไปเลยนะครับแบบนี้นะ นี่นะผมเอามาลง ทำคลิปใน YouTube ก่อนนะฮะ องค์นี้เปิดนะฮะ350 บาทนะครับองค์นี้นะครับ สภาพนี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ ครับ องค์ต่อมาเป็นสมเด็จไม่ทราบที่นะอันนี้ผมพยายามหาข้อมูลนะไม่เจอนะ ด้านหลังจะเป็นยันเนี่ย ยันทั้งอย่างแล้วก็ยึกๆแล้วก็เป็นลูกศรข้างบนนะ นี่เนี่ย องค์นี้จะแก่น้ำมันหน่อยนะ นี่อันนี้จะเป็นรูไปนะ นี่เป็นยันนะครับเนี่ยอันนี้เป็นลูกศรข้างบนนะ ครับ อันนี้ผมเปิดไว้ที่200 บาทนะครับองค์นี้นะครับไม่ทราบที่นะเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ องค์สุดท้ายนี่ จะเป็นนางฐานตารางนะครับ กุดอนลาด กุดอนลาดสุโขทัยนะครับ ดอนลาดนะครับสุโขทัยนะ ดอนลานนะฮะสุโขทัยนะครับขอไปนะ นี่นะอันนี้จะตัดชิดหน่อยนะครับปกติก็จะมีเป็นมีปีกตรงนี้นะครับนี่นะ เขาว่าหลวงปู่เดินหนแล้วก็หลวงพ่อกวยปลุกเสกซ้ำอีกทีนะครับนี่นะ อันนี้เนื้อโทนน้ำตาลนี่คือนิยมนะครับนี่ฮะ จะมีเนื้อดำเนื้อขาวเนื้ออะไรฮะ เนื้อแรงๆก็มีนะครับ อันนี้ออกน้ำตาลโซนน้ำตาลนะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้นะครับ อันนี้องค์นี้เปิดไว้ที่300 บาทนะครับองค์นี้นะครับ นางฐานตารางนะครับ กุดอนลานนะครับ สุโขทัยนะฮะ ครับสุดท้ายนี้ฝากช่องด้วยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ